ฮัลโหล มาอย่าง วันนี้นะคะ ขออนุญาตมากับ ไอ้นี่นิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ไม่ได้เจอกันตั้งนานจ้า ว่ายังไงจ้า บุม โอ้ คิดถึงจังค่ะ คิดถึงทุกคนเช่นเดียวกันจ้า สวัสดีค่ะพี่ตินา ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้มาไลฟ์สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ เอ่อ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็ กลับไปใช้ชีวิตเกือบจะปกติกันแล้วใช่ไหม ออกไปข้างนอกกันแล้วใช่ไหม Miss you มากค่ะ คิดถึงทุกคนมากเช่นเดียวกันจ้า นะคะ คิดถึงมากมาย บูริน Miss you so much สวัสดีค่ะพี่คนสวยคิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงพี่จีนาคิดถึง คิดถึงเหมือนกัน นะคะ อืม สุดยอดครับ เป็นไงบ้าง ทำอะไรกันมาบ้างเนี่ย กลับไปทำงาน กลับไปเรียนหนังสือ เอ๊ะ เขาเรียนหนังสือกันหรือยังเนี่ย หืม ทานอะไรหรือยังคะเนี่ย ยังจ้า คิดถึงสุดๆ คิดถึงนะคะ ใครที่ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครที่ได้แอดไลน์ของตินานะคะ ของ ของแฟนคลับนะคะ อาจจะไม่ ไม่แน่ใจว่าในนี้มีแอดไลน์ของตินากันบ้างหรือเปล่าตรงนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าวันๆตินาทานอะไรบ้าง ซึ่งก็จะเป็นภาพที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ภาพที่นาเอาลงตรงนั้นก็จะเป็นภาพที่ตินาไม่ได้เอาลงใน ไอ จี ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะพิเศษ เพราะฉะนั้นรีบไปแอดนะคะ มีข่าวข่าวอะไรที่นาก็จะได้อัปเดตให้ เผื่อมีอะไรอยากจะถามก็จะได้ถามในนั้นด้วย โอเคไหม รุ่ง ไอ้รุ่ง ใช่ปะจ๊ะ คิดถึงสุดเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ คิดถึงทุกคนเหมือนกัน โอ้ยไม่รู้จะได้เจอกันเมื่อไหร่นะ พี่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าทางจะยาวมาก อย่าลืมกันนะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนี้อย่าลืมกันนะจ๊ะ อืม นะ ก็พยายามเดี๋ยวจะต้องดูก่อนจะพยายามหาอะไรที่แบบเราสามารถจะได้เจอกันบ้างนะ แต่ช่วงนี้ก็ ลำบากนิดนึงอ่ะอืมว่าไงจ๊ะ อ่ะไม่ทัน อ้าวทำไมน้องพลาดล่ะ ต้องทำยังไง อ้าว แอดมินจัดการหน่อยสิ Miss you นะคะ สวยน่ารัก ระวังอุ๊ยอะอะไรพี่สุพจน์ ขนม เมื่อวานทำมัฟฟินค่ะ ตอนนี้ ก็ยิมเขาจะเปิดแล้ว เดี๋ยวจะต้องกลับไปยิมแล้ว เอ่อ เมื่อวานลองทำ อะไรนะ banana healthy banana muffin นะคะ ก็ ใช้ได้นะ ก็ไม่ได้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงมีหมาข้างนอกเข้าบ้านแป๊บนึง แป๊บ